ย เออ เยอะเสียไหมให้
มันจะมีคนมาช่วยมึง
ครับ
มึงจะถามอะไรอีกไหม
ไม่มี
มันจะเสริมมึงได้
ครับ
อย่าแตกแยกกัน
ครับ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ได้ลงเลยยามาคสีชมยามายามายามาเลยมาคชมา เยชมา แรงมากเสียชื่อมา เป็นท่านไหนเป็นใครมาเจรจาว่ากันไป เดี๋ยวมาเลย ถอยก่อนก็ได้ครับแป๊บนึงครับจะเหนื่อยใช่ป่ะ ลืมตามองหน่อยมองไว้ เพิ่งเจอคนแรกเลยผู้หญิง เดี๋ยวเสียชุบมายามายามายามา บูชาพ่อ แค่นั้นแหละเฮียมาเซชุบมายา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 มากเซชุบมายามากชุบมายามายามาเซมายามาเฮียมายามาเซมากเซชุบมายามาก แบมือ แตะนี้ไว้ จบ ของจริง สวัสดีครับ พ่อช่วยปกปักรักษาแล้วก็ป้องกันภัยจากพยานอะไรทั้งปวงนะครับแล้วก็ขอให้ตำหนักผมเจริญรุ่งเรืองนะพ่อนะอย่าเสียชมเรียมากติชมยามากติชมยามายามา เยสีโลเมเทพเทวนังพระหลักเมืองเทพเทวนังเยเสียชมเรียมายามายามายาชมเรีย เย้ เยเสียชมให้ โอ้ จบ เรียบร้อย ของจริงไหมครับ พ่อครับ ตำหนักผมเนี่ยต่อไปจะรวยไหมครับ จะมีคน
มึงจะมีกินมีใช้ไปตลอด
ครับ และผมก็จะต่อไปข้างหน้าผมจะมีปัจจัยในการสร้างท้าวเวสสร้างองค์พระอินทร์อะไรที่ผมตั้งใจ
มันจะมีคนมาช่วยมึง
ครับ แล้วก็ จะถามอายุไม่เอากลัว แล้วน้องผม อนาคตข้างหน้า จะโอเคจะดีไหมครับจะมีกินมีใช้ไหมมีอะไรไหมครับ
อยู่กับมึงไปตลอดเถอะ อยู่ช่วยกัน
ครับ
มึงจะถามอะไรอีกไหม
ไม่มี
มันจะเสริมมึงได้
ครับ
อย่าแตกแยกกัน
ครับ ก็ขอให้บารมีพ่อนะสูงยิ่งขึ้นไปครับช่วยปกปักรักษาร่างด้วยเด้อเสียชมยา จบเรียบร้อย ขอเชิญพ่อถอยก่อนครับอย่าเสียชมยามายามาเสียชมยามาสมาสีมายามาขอสีมายามาขอสีมายามาชม จบ เป็นไงบ้างอ่ะอยากรู้ แรงมากเลยเนาะ เบรกไม่อยู่
รู้ทุกเรื่องเลยค่ะ
รู้ทุกเรื่องเลยเนาะ
รู้ทุกเรื่องค่ะรู้ทุกเรื่องว่าพี่ถามอะไรรู้หมดเลย
แต่บังคับไม่ได้เนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนป่ะ
ไม่เคยพูดค่ะ
เคยเป็นอย่างนี้แต่ไม่เคยพูด